สปอร์ตขับเคลื่อน4ล้อแต่งชุด Extreme รอบคัน แต่งหล่อขนาดไหนมาชมกันค่ะ คอนเซปต์นะคะเป็นม้าป่านะคะ ในยามค่ำคืนจะมีไฟเป็นสีเหลืองและสีส้มค่ะ detail รายละเอียดสวยมากๆเลยนะคะ ใครชอบแบบแต่งดุๆโหดๆแนะนำดูคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะรีวิวทั้งคันเลยว่าเราเสริมหล่ออะไรกันไปบ้าง เริ่มจากด้านบนฝากระโปรงก่อนเลยนะสกู๊ปฝากระโปรงค่ะทำเป็นรูปแรดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้มีรูปแรดกระทิง และก็รูปม้าค่ะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านค่ะ สกู๊ปทรงนี้หล่อมากๆเลยนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูเท่มากยิ่งขึ้นค่ะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะเป็นงาน Extreme เรียกว่ารุ่น Premium X ค่ะ เราถอดกันชนด้านหน้าและกระจังหน้าออกนะคะ detail รายละเอียดเป็นยังไงตามส้มมาชมเลยค่ะ เริ่มจากไฟนะคะ ตัวนี้ก็ดีไซน์มาจากหมาป่านะคะ เป็นดวงตาสีส้มแบบนี้นะคะ ส่วนชิ้นงานเขาเนี่ยก็จะเป็นเหล็กหนาประมาณ 3 มิล แต่ว่าก็จะมีชิ้นงานที่มันมีความหนาบางแตกต่างกันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ส่วนไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ในชุดกันชนเนี่ยเขาก็มีมาให้เลยนะคะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ ลักษณะจะคล้ายกับดวงตาของหมาป่าแบบนั้นเลยทุกคน ดูเท่แล้วก็ดูโหดมากๆเลยนะคะ หูลากจูงมีมาให้แล้วนะคะ สีแดงแบบนี้ 2 ห่วงด้านหน้า สามารถลากจูงได้นะคะ ลากถึง 2.5 ตัน ด้านได้เนี่ยสมมุติถ้าใครต้องการที่จะใส่ตัววินลากเพิ่มเติมก็มีถาดรองรับนะคะ 1,250 ปอนด์เลย แผ่นกันกระแทกใต้ท้องนะคะมี 3 ชิ้น ก็สามารถเลือกสีได้ว่าเราชอบสีแบบไหนนะคะ มีหลากหลายสีให้เลือก และก็สำหรับท่านไหนนะคะที่เลือกรถที่มันมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ตัวงาน Extreme เนี่ยเขาก็มีงานเซ็นเซอร์ สามารถใช้งานได้มารองรับกับตัวรถด้วย ส่วนสติกเกอร์ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ เป็นลายเหมือน Raptor 3 ขีดแบบนี้ ไฟหน้าได้เป็นทรง C-clamp แล้วนะคะ แล้วก็มีคำว่า Next Gen นี่ ตรงนี้ลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้เลย คิ้วล้อทำเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเป็นแบบหมุดเงิน หล่อมากๆเลย แล้วก็ช่วยปกป้องตัวรถได้ดีมากๆเลยนะคะ มาดูส่วนช่วงล่างและล้อยางกันบ้างค่ะ ว่าเราทำอะไรใส่อะไรกันไปบ้างนะคะ คันนี้ค่ะใส่ล้อแม็กค่ะ เป็นของ Fuel นะคะ Fuel ก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ต้นๆ top ๆกันเลยนะคะและลายนี้เป็นลายยอดฮิตเลยนะคะ ใส่กันเยอะมากๆเลย ส่วนยางนะคะ ก็ใส่เป็นยางของรถ X นะคะ รถ X ตัวนี้เป็น mud terrain ดอกยางใหญ่สำหรับสายออฟโรดสายลุย เพราะว่ารถคันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะคะ ทุกคนมีการจัดทรงนะคะ เปลี่ยนโช้คแล้วก็เปลี่ยนปีกนกของ YONG ด้วยนะคะจัดทรงได้นะคะ ยกทั้ง 2 นิ้ว 3 นิ้วแล้วแต่เราชอบเลยนะคะเซตให้ตามที่ลูกค้าชอบเลยนะ กระจกข้างนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟแบบนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยว เวลาที่เราล็อกรถนะคะ กระจกก็จะพับให้ออโต้ด้วย ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าในรถได้นะคะ สอดมือรถปลดล็อกนะคะ กดตัวนี้รถจะล็อกนะคะบันไดข้างตัวนี้เป็นงานตกแต่งเพิ่มเติมของงานค่าย Extreme อีกเช่นกันนะคะ ดีไซน์มาสไตล์คล้ายๆกับเกือกม้า 2 อันคู่แบบนี้เลย สเต็ปของเขาเนี่ยจะเว้าลงมาแบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะก้าวขึ้นลงรถเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ มารองรับสรีระในการเหยียบของเรานั่นเองกันศาสตร์ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ สามารถเลือกได้นะคะบาร์ด้านหลังตัวนี้เป็นบาร์ Extreme สามารถเลือกสีได้นะคะ ก็จะมี ดำแดงเทานะคะ ตัวงานพรีเมียมตัวนี้นะคะ มีงานตกแต่งเพิ่มเติมเราสามารถเลือกได้เป็นบาร์ทรงแบบเท่ๆดุๆโหดๆแบบนี้นะเดี๋ยวให้ตากล้อง pan นะคะ ให้ดูว่าบาร์แบบนี้เท่หล่อขนาดไหนเผื่อใครชอบนะคะ ก็สามารถหน้าจอมาได้เลยนะคะ ท้ายเราใส่ไฟท้ายเดิมสติกเกอร์ด้านข้างก็ติดตั้งเพิ่มเติมไปนะคะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตเขาจะมีไฟเบรกอยู่ด้านบนนะคะ มือจับอยู่ด้านบนกล้องมาให้แล้วนะคะ เป็นกล้องอยู่ใต้โลโก้ Ford ค่ะ แล้วก็สติกเกอร์นี้เขาทำเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็โลโก้ตัวนูน 4x4 Sport มาจากโรงงาน ปั๊มคำว่า Ranger นะคะ มากับกระบะท้ายเลยสำหรับกันชนท้ายตัวนี้ก็เป็นงานของ Extreme อีกเช่นกัน รุ่นเรียกว่ารุ่น Neon นะคะ เขาจะมีไฟ LED แบบนี้แล้วก็ไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ หัวบอลเราสามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้สามารถลากจูงได้นะคะ หูตรงนี้สามารถลากได้ถึง 2.5 ตันนะคะ ตัวเหล็กชิ้นงานเขาเนี่ยหนาถึง 4 มิลเลยนะคะ สามารถลากจูงได้จริง ๆ เลย แล้วก็มีปลั๊กต่อพ่วงกับรถอีกคันด้านหลังได้ด้วยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังคันนี้เขามีการจัดทรงยกไป 3 นิ้วด้วยนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนโช้คด้วยสำหรับภายในนะคะ เป็นยังไงหรูหราขนาดไหนตามส้มไปชมกันเลยค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะคะ เบาะเนี่ยรองรับสรีระเราดีมากๆเลย ตรงนี้เบาะหนานะคะ สอดเท้าใต้ที่นั่งได้ด้วย มีแอร์ตอนหลังให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้อง pan ให้ดูนะ กว้างขวางมากๆเลยทุกคน มีเท้าแขนกลางให้ด้วย นั่งสบายๆแบบนี้ จิบกาแฟนะคะ เดินทางไกลคนขับก็ขับแบบสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ ภายในหรูหราค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังจากโรงงาน ปรับได้ 6 ทิศทางค่ะ หรูหรากว้างขวางมากๆสำหรับคนขับนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะทุกคนพวงมาลัยสามารถปรับได้นะคะ ได้ 4 ทิศทางเลยนะคะ นี่เดี๋ยวส้มจะปรับให้ดูนะคะ สามารถปรับสูงต่ำเข้าออกได้นี่เข้าออกนะคะ แล้วก็สูงต่ำนี่ ปรับได้ตามสรีระเราเลย เบาะนั่งเองก็ปรับได้นะคะ ถึง 6 ทิศทางเลย นี่จะเป็นพนักเอนนะคะ ปรับนอน 180 องศาเลยค่ะ ปรับเบาะสูงนะคะ ก็ดึงขึ้นนะคะ ปรับเบาะต่ำก็กดลงแบบนี้นะคะ ส่วนเดินหน้าถอยหลังก็ปรับได้เช่นกันนี่ ปรับได้ 6 ทิศทางเลยนะคะ ก็ปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่เลยค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า เบามากๆ ไม่ต้องใช้แรงมากนะคะ ใช้มือเดียวก็เลี้ยวรถได้เลยทุกคนนะคะเพราะมันเบามากๆเลย แต่เขาก็มีความ safety ปลอดภัยนะคะ ถ้าเราขับรถเร็วมากขึ้น พวงมาลัยจะหน่วงและหนักมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยขับรถอย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านซ้าย multifunction นะคะ ก็มีให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น control นะคะ ควบคุมความเร็วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนั่นเองค่ะ แล้วความเร็วให้เรา auto เลยจำกัดความเร็วนะคะ ก็ limit จำกัดไว้ว่าห้าม ขับความเร็วเกินระยะที่เรากำหนดไว้นั่นเองค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนได้เลย สั่งงานเสียงทำได้บนพวงมาลัยเลยค่ะ ส่วนด้านขวาบนพวงมาลัยนะคะ ก็ใช้สำหรับควบคุมตัวหน้าจอค่ะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์วางสายนะคะ ได้บนพวงมาลัยเลยนะคะ ฟังก์ชันนี้ดีมากๆ เพราะว่ามันจะช่วย safety ปลอดภัยเวลาที่เราขับรถนั่นเองค่ะทุกคน ระบบ Push Start Smart Key ค่ะ กุญแจเขาจะเป็นกุญแจรีโมทหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนนี่หน้าตาแบบนี้นะคะ เราเหยียบเบรกวางกุญแจไว้ในรถกดสตาร์ทได้เลยค่ะ ระบบไฟจะอยู่ด้านขวามือทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราสตาร์ทรถมาแล้วไฟหน้าจะขึ้นตัว A แบบนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นั่นเองค่ะทุกคน โอเค ส่วนแผงข้างประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยทั้ง 4 บาน ป้องกันการหนีบด้วยนะคะ เราอยากจะเติมน้ำมันค่ะ กดแค่ปลดล็อกตรงนี้ก็เติมน้ำมันได้เลยนะคะ ด้านข้างแผงประตูดีไซน์หรูหรามากๆเลย เดี๋ยวไปดูภายในหน้าจอกันต่อค่ะ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ หน้าจอเราสามารถจิ้มได้แบบเหมือนในรถเลยนะคะ มีโหมด Apple CarPlay Android Auto นะคะ มีคู่มือ โหลดเข้ามาให้อยู่ในรถเลยนะคะ คู่มือการใช้งานรถ วิทยุโทรศัพท์สามารถเชื่อมต่อได้ในนี้เลย รถยนต์นะคะ เราก็สามารถจะตั้งสถานะของการขับขี่แบบออฟโรดได้บนหน้าจอเลยง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ก็แอร์เนี่ยเราจะสามารถแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาจากกันด้วยตอนนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ อุณหภูมิเท่ากัน 23 องศา ส้มจะเปิดด้านซ้ายนะคะ นี่เห็นไหมคะ ด้านซ้ายเหลือ 21 แล้ว ด้านขวา 23 นะคะ เราปรับได้เองอัตโนมัติเลยนะคะ หรือว่าจะตั้งแอร์ออโต้นะคะ ตัว Max ไล่ Max Air นะคะ ก็คือเวลาเราจอดรถตากแดดกดได้เลย แอร์จะทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพให้ห้องโดยสารเราเย็นไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ เราสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับโหมดต่างๆ ในเรื่องของการควบคุมแอร์ได้บนหน้าจอหรือด้านล่างก็ได้นะคะ อันนี้เป็น ตัวพัดลมค่ะ แล้วก็อันนี้อากาศหมุนเวียนในห้องโดยสารค่ะ แท่นชาร์จไฟแบบไร้สายนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว สมาร์ทโฟนที่รองรับการชาร์จไฟแบบไร้สายวางไว้ได้เลยนะคะ ช่วง USB Type C มีมาให้ครบเลยค่ะสำหรับโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ค่ะ 6 สปีดนะคะ ก็จะมีโหมดขับเคลื่อน4ล้อมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตคันนี้ มีโหมดขับ 2 ขับ 4 นะคะ แล้วก็ขับ 4 แบบความเร็วต่ำนะคะ ต้องจอดรถแล้วเปลี่ยนเกียร์เนาะ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ หมุนลูกบิดแบบนี้นะคะ หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนโหมดการขับต่างๆให้เรานะคะ โหมดปกตินะคะ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง โหมดทราย เราต้องการจะใช้งานรถแบบไหนนะคะ เราก็สามารถจะปรับเปลี่ยนเองได้เลยนะคะส้มจะลองเข้าฟังก์ชันกล้องให้ดูนะว่าฟังก์ชันกล้องเนี่ยมันชัดมากๆเลยทุกคน เราเข้าเกียร์ถอยนะทุกคนตอนนี้ส้มก้าวเกียร์ถอย หักพวงมาลัยนะคะนี่องศาของพวงมาลัยเปลี่ยนด้วย ตัวนี้คือเซ็นเซอร์นะคะ นี่ พวงมาลัยตรงแล้วนะคะ มี marker ให้เรียบร้อยเลย ถอยไปเรื่อยๆนะคะ เข้าใกล้สีแดงคือนี่จะชนและนี่คือกันชนท้ายของเรานั่นเองค่ะ ภาพชัดแจ๋วจริงๆทุกคนนะคะ ใครสนใจอยากได้รถแบบนี้นะคะ โอ้โห สมรรถนะออปชันเต็มไปเลยนะคะ แอร์แบ็กก็มีมาให้ทั้งหมด 6 ใบเลยนี่ มีอะไรบ้างข้างในนี่ ม่านบังแดดทุกอย่างมาให้ครบเลยนะคะ แว่นนะคะ ก็เก็บตรงนี้ได้นะคะ ที่ส่องสว่างแล้วก็ตัวตัดแสงอัตโนมัติค่ะ เก๊ะเก็บของนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็วางโทรศัพท์ได้มาให้ครบเลย ตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีเก๊ะเก็บของเพิ่มเติมให้นะคะ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน สนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้โทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย